วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ ชุมทางคนกล้าตาย โดย สยุมภู ทศพล ถ้าจะให้ผมเดา รถถังทั้งสองคันนี้ จะต้องถูกลากไปสมทบกับทหารเวียดนามเหนือ ที่อาจจะเคลื่อนที่ลงมาจากเนินชาลีชาลี แล้วเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการของพวกผมพร้อมๆกันก่อนสว่างก็อาจจะเป็นได้ จุดสมทบของมันก็คงไม่แคล้วทางแยกสามแพร่ง ถ้าพวกมันยึดทางแยกสามแพร่งได้เมื่อไหร่ เมืองล่องแจ้งก็โดนรถถังแล่งไปบุกขยี้ถึงกลางเมืองเมื่อนั้น ผู้กองส่งรหัสบอกให้ทหารของผู้กอง ยิง flare ขึ้นไปบนยอดเนินชาลีชาลีได้แล้วครับ ยิงต่อเนื่องอย่าให้ขาดระยะ ผมคิดว่าพวกมันคงจะเคลื่อนย้ายลงมาสมทบกับรถถังสองคันนี้ เพื่อจวกฐานของเราแน่ๆ ก่อนออกเดินทางผมสั่งลูกน้องเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ผมส่งรหัสออกไปคำเดียว flare 4.2 จะถูกยิงขึ้นไปบนยอดเนินชาลีชาลีทันที ต่อจากนั้นกองร้อยสองก็จะเคลื่อนที่ลงมาเสริมแนวที่แยกสามแพร่ง เพื่อยันการบุกของมันทันที ผู้กองวิเศษเป็นผบ.ร้อยที่คล่องงานและเจนยุทธวิธี การวางแผนจนผมอดทึ่งไม่ได้ เพียงครั้งแรกที่ผมร่วมงานกับเขา ผมก็มาเกิดความสบายใจที่แผนการต่างๆของเราก็ดำเนินไปอย่างสอดคล้องกันทุกประการ เท่าที่ผมทราบ วิเศษเคยรับราชการเป็นครูมาก่อน อุปนิสัยที่รักการต่อสู้ผจญภัยทำให้เขาเปลี่ยนเข็มผละจากอาชีพพ่อพิมพ์ หันมาเข้าโรงเรียนนายร้อยพิเศษ สำเร็จออกมารับราชการอยู่เพียงปีเดียวก็ข้ามมาฝั่งลาว ผมแทบไม่เชื่อว่า อดีตครูผู้ถือแต่ชอล์กเขียนกระดานดำอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอย่างวิเศษ จะมากลายเป็นเพชฌฆาตที่เข่นฆ่าคนเล่นเป็นผักปลาเช่นนี้ แต่มันก็เป็นไปแล้วครับ วิเศษหรือร้อยโทปิ่นพันธ์จากทหารม้าอุตรดิตถ์ ได้กลายเป็นเพชฌฆาตเมาเลือดไปเสียแล้ว กิตติศัพท์และชื่อเสียงตลอดจนความใจถึงของเขา ทำให้ทหารรับจ้างทุกคนเคารพเชื่อฟังและเกรงกลัววิเศษยังกับหนูกลัวแมว แม้แต่ตัวของผบ.พันเองก็ยังไม่กล้าเหยียบ รถถังทั้งสองคันถูกลากเข้ามาอยู่ในทางปืนของผมแล้ว ทั้งๆที่สงสารเจ้าช้างทั้งเจ็ดเชือกใจจะขาด แต่ผมก็จำเป็นต้องสั่งยิงออกไปเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง M72 5 กระบอกที่หมายรถคันข้างหน้า M72 5 กระบอกถัดไป หมายรถถังคันที่2ผู้กองวิเศษ ที่หมาย หน่วยตรวจค้นทุ่นระเบิดระวัง ผมออกคำสั่งออกไป พร้อมกับเว้นระยะนิดหนึ่งเพื่อให้ทุกคนเตรียมตัวแล้วออกคำสั่งยิงทันที ยิง M72 ชุดแรก 11 กระบอกพุ่งออกจากลำกล้องเกือบจะพร้อมๆกัน ความรุนแรงของมันสะท้อนถอยหลังที่ดันออกจากท้ายลำกล้อง ทำให้ประสาทของผมอื้อไปชั่วขณะ แสงไฟที่พุ่งแฟบลงไปเบื้องล่างเป็นสาย เป็นสายจนมองดูเหมือนกับห่าฝนเหล็ก เสียงหางนำทิศของจรวดแมกนีโตครวญครางโหยหวนเหมือนกับเสียงเปรตทวงวิญญาณ พอสิ้นเสียงแวดที่ยาวนาน ก็ปรากฏเสียงระเบิดที่ดังกระหึ่มขึ้นมาเหมือนกับฟ้าถล่ม ประกายไฟสีส้มปนเขียวสว่างจ้าไปทั่วบริเวณ จรวดแมกนีโตทั้ง 11 ลูก ถล่มลงบนเป้าหมายอย่างถนัดถนีเข้าให้แล้ว ทหารรับจ้างที่อยู่ข้างๆผม กระแทกแฟกระทุ้งขึ้นไปลอยฟ่องอยู่เหนือบริเวณดังกล่าวสองดวงซ้อนๆไม่มีเสียงยิงตอบโต้ขึ้นมาแม้แต่นัดเดียว ก่อนแสงแฟร์จะสิ้นแสงผมก็ตรวจการเห็นรถถังทั้งสองคันเอียงกระเท่เร่อยู่กับพื้นถนน ประกายไฟที่ลุกไหม้อยู่บริเวณท้ายรถเริ่มโชนขึ้นทุกทีทุกที แล้วค่อยๆลามเลียท่วมตัวรถจนแดงฉานไปหมดทั้งคัน ความร้อนจากไฟทำให้กระสุนปืนที่บรรจุอยู่ในรถระเบิดซ้ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แรงระเบิดทำให้กระบอกปืนอันใหญ่โตของมัน หลุดออกมาจากป้อมปืนทันที และอำนาจของระเบิดดังกล่าวก็ยังทำให้รถถังอีกคันซึ่งหมอบอยู่ข้างๆระเบิดตามไปอีกด้วย คราวนี้ไม่มีอะไรเหลือหลออีกแล้ว จากแสงสว่างของไฟที่สาดออกไปรอบๆผมมองเห็นซากอันแหลกเหลวของช้างทั้ง7เชือก กองระเกะระกะอยู่บนท้องถนน ในสภาพที่อเนจอนาถสุดประมาณ หน่วยตรวจทุ่นระเบิด5คน ถูกอำนาจของ M72 ปลิวกระเด็นออกไปจากกึ่งกลางถนนยังกระโดนช้างเตะ ผู้กองวิเศษดึงปากพูดหูฟัง PRC 77 ขึ้นมากดสวิตช์ออกคำสั่งเป็นรหัสไปยังฐานปฏิบัติการในทันทีทันใดที่การระดมยิง M72 เสร็จสิ้นลง 2 นาทีต่อมาผมก็ได้ยินเสียงคอ42ดังสะเทือนเลื่อนลั่นอยู่ทางเบื้องหลัง ซึ่งอึดใจผมก็มองเห็นแสงแฟร์ขนาดใหญ่สว่างจ้าอยู่บนเนินชาลีชาลี และพร้อมๆกันนั้นผมก็ได้ยินเสียงปืนอาวุธหนักทุกชนิดเซ็งแซ่ขึ้นมาอย่างกับประทัดในวันตรุษจีน กระสุนส่องวิถีพุ่งผ่านเหนือภูมิประเทศเป็นสายเหมือนกับผีพุ่งใต้ วิเศษจากธรรมนูญไอ้แก้วสองกองร้อยเคลื่อนที่ลงมาจวกชาลีตามแผนด่วน วิทยุจากฐานปฏิบัติการที่ทางสามแพร่งดังกังวานขึ้นมาท่ามกลางเสียงแซงแซ่ของหากระสุนปืน เร็วเว้ยเคลื่อนที่กับฐานให้เร็วที่สุดพรรคพวกของเราโดนไอ้แก้วเข้าจวกแล้ว ทำไมไม่มีรถถังสักอย่างให้พ่อมึงลงมาเลยจ้างกูก็ไม่กลัว วิเศษพูดพลางฉุดข้อมือของผมลุกขึ้นแล้วพากันวิ่งเหยาะๆตามทหารรับจ้างที่เริ่มถอนตัวออกจากบริเวณดังกล่าวอย่างรวดเร็ว เสียงตึงตังของปืนนานาชนิดที่สนั่นหวั่นไหวอยู่เบื้องหน้า ทำให้พวกผมเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าปกติ ความเป็นห่วงพรรคพวกทำให้ทหารรับจ้างทุกคนลืมความเหน็ดเหนื่อยไปชั่วขณะ ไม่ถึงชั่วโมง พวกผมก็ปีนเขาขึ้นมายืนหอบเป็นหมาบ้าแดดอยู่บนยอดเนิน ข้างๆเส้นทางที่พวกผมเคลื่อนที่จากถนนขึ้นไป หลังจากที่ได้ยินเสียงช้างร้องเป็นครั้งแรก ภูมิประเทศที่เกิดการปะทะสว่างไสวอยู่เบื้องล่าง แฟกระทุ้ง กระสุนส่องวิถีที่วิ่งสวนกันเป็นมาอยู่บนท้องฟ้าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทหารรับจ้าง จนถึงกับยืนเบิกตามองด้วยความตื่นตะลึง เฮ้ยตั้ง M60 ยิงสนับสนุนพวกเราเดี๋ยวนี้ ที่หมายบริเวณปฏิบัติการเก่าของ BC 616 ที่มองเห็นแสงไฟวูบวาบนั่นแหละจวกเลยไอ้จัน ผู้กองวิเศษสั่งงานอย่างคล่องแคล่วว่องไวพร้อมกับหันไปหยิบปากพูดหูฟัง PRC 77 ขึ้นมาตะโกนกรอกเสียงออกไปเต็มแรง เสมือนหนึ่งจะให้ข้าศึกที่ดักฟังวิทยุอยู่ทราบข่าววิทยุดังกล่าวนั่นด้วย ธรรมนูญจากวิเศษ ขณะนี้ทหารอัวทำลายรถถังได้แล้วเว้ย มันกำลังเอาช้างลากอยู่พอดี ช้าง7เชือกรถถัง2คันกับทหารราบของมันอีกไม่น้อยกว่า15คนตายโหงหมดแล้ว ขณะเนี้ยอัวขึ้นมาตั้งแนวยิงอยู่บนเนินพร้อมด้วยทหาร100คน ประเดี๋ยวจะตีโอบเข้าไปเว้ย M60 เริ่มพ่นกระสุนลงไปยังเบื้องล่าง วิเศษหัวเราะกากหันมาพูดกับผมค่อนข้างดัง แหกตาไอ้แก้วมีทหารตั้ง100คนป่านนี้มันคงจะได้ยินแล้วมั้งไอ้พวกหานี่มันดักฟังวิทยุของพวกเราอยู่ตลอดเวลา แหกตามันซะไอ้อ่วมไปเลย เฮ้ย M72 ถล่มลงไปสัก3กระบอกสิเว้ย ประโยคสุดท้าย วิเศษหันไปสั่งลูกน้องที่หมอบเรียงรายอยู่ข้างๆด้วยท่าทางกระหายเลือด จนมือไม้สั่นไปหมด M72 อันทรงอานุภาพ พุ่งปราดไปยังจุดไฟที่วอมแวมอยู่เบื้องล่างด้วยความเร็วเหมือนกับดาวตกลงมาจากท้องฟ้า ไอ้จันลูกน้องมือดีของผู้กองวิเศษ ขยับปืน M60 สายลำกล้องเป็นมุมกว้างพ่นกระสุนด้วยจังหวะการยิงเป็นชุดๆอย่างมีจังหวะจะโคนอันแสดงถึงความชำนิชำนาญอย่างแท้จริงของพลประจำปืน กระสุนส่องวิถีจากที่ตั้งยิงจุดหนึ่งของตีนเขาสกายไลน์วัน หันทิศทางการยิงขึ้นมาบนเนินของผมเข้าให้แล้ว แนวกระสุนสีเขียวเข้มพุ่งข้ามศีรษะของพวกผมไปอย่างเบื้องหลัง จนได้ยินเสียงกระสุนแหวกอากาศอย่างถนัดหู เฮ้ย ปืนของพวกมันจั่วพวกเราแล้วเว้ย M16 ทั้งหมดประสานกันยิงลงไปข้างล่างที่หมายที่ตั้งปืนกลเบาของข้าศึก พอยิงหมดแม็ก แล้วให้เคลื่อนที่ออกไปที่มุมซ้าย ต่อจากนั้นก็ยิงอีกแม็ก แล้วให้ย้ายตั้งมายิงที่มุมขวา สลับกันอยู่เช่นนี้ไปเรื่อยๆ อัวจะหลอกให้ไอ้แกว่ากำลังพลของเรามีเป็นตัน ปฏิบัติได้ ผู้กองวิเศษร้องตะโกนเอ็ดอึงท่ามกลางเสียงหัวเราะเกลียวกราวของทหารรับจ้างที่กำลังระดมยิงอย่างมันมืออยู่นั้น ผมนั่งพิงก้อนหินมองดูทหารรับจ้างที่กำลังสลับที่ตั้งยิงด้วยความทึ่งใจ จากยอดกำลังพลไม่ถึง20คน ผู้กองวิเศษสร้างสถานการณ์ให้ข้าศึกประเมินกำลังไม่ถูก และคงจะเชื่ออย่างสนิทใจว่า กำลังหนุน100 คนที่อยู่บนยอดเนินกำลังจะบุกลงไปตีโอบในเวลาไม่ช้านี้ ผู้กองวิเศษ เล่นกลอยู่พักหนึ่ง ก็สั่งให้ลูกน้องหยุดยิง แล้วส่งข่าวลวงไปหาธรรมนูญผบ.102อีกครั้ง ธรรมนูญจากวิเศษ หรือสั่งให้ลูกน้องเบนวิถีการยิง กระสุนกินไปทางซ้ายมือมากๆหน่อย ทหารของอั๊วจะลงไปตีโอบทางด้านขวามือเดี๋ยวนี้ ระวังหน่อยนะเว้ยอย่าเสือกยิงพวกเดียวกันเข้า คอยสังเกตแฟร์กระทุ้งสีแดง2ช่อให้ดี นั่นคืออาณัติสัญญาณการเข้าตีโอบล้อมของอั๊ว อั๊วจะพยายามเคลื่อนที่ไปให้เงียบที่สุด พอถึงแนวยิงของพวกมันเมื่อไหร่ อั๊วจะใช้ flare กระทุ้งสีแดงอีกครั้ง ต่อจากนั้นพวกเราจะได้เข้าชาร์จมันมาพร้อมกัน วิเศษจากธรรมนูญโอเคพักพวก ขณะนี้กอง101ก็เริ่มเคลื่อนที่เข้าไปหาพวกมันตามแผนที่วางกันเอาไว้แล้วโชคดีเว้ยพักพวก ธรรมนูญผบ.102 BC 604ตอแหลสวนกลับมาอย่างรู้ทันซึ่งกันและกัน ผู้กองวิเศษสั่งให้ทหารกระทุ้ง flare สีแดงตามแผนลวง ต่อจากนั้นก็ยุติการยิงเป็นปลิดทิ้ง และในขณะเดียวกันณบริเวณฐานปฏิบัติการชาลีเอ็กโคตรงทางแยกสามแพร่ง แนวกระสุนที่แผ่กว้างออกไปรอบทิศ ก็เริ่มบีบเบนกินซ้ายออกไปเหมือนอย่างกระนัดกันเอาไว้ ทหารรับจ้างเคลื่อนที่ลงจากยอดเนินอย่างเงียบเชียบหลังจากลัดเลาะป่าละเมาะอยู่ข้างทางชั่วคราว พวกผมก็สามารถเข้าฐานปฏิบัติการได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ได้สูญเสียกำลังแม้แต่คนเดียว